สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนั่นคือวันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 วันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 3 เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มีเหตุมหัศจรรย์พร้อมกัน 4 ประการเรียกว่า จาตุรงคสันนิบาตหรือการประชุมพร้อมกันด้วยองค์ 4 เหตุมหัศจรรย์ที่ 1 คือ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันที่เวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์โดยไม่ได้นัดหมาย เหตุมหัศจรรย์ที่ 2 คือ พระภิกษุเหล่านี้ล้วนได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าแล้วทั้งสิ้น เหตุมหัศจรรย์ที่ 3 คือ พระภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมในวันนี้ล้วนเป็นผู้บรรลุพระอรหันต์แล้ว เหตุมหัศจรรย์ที่ 4 คือ เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์หน้าที่ของชาวพุทธและกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชา คือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าและฟังเทศน์ที่วัด ตอนกลางคืนนำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนรอบอุโบสถ โดยเดินเวียนขวา3 รอบเพื่อระลึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณขอจบเรื่องวันมาฆบูชาไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามครูติงติง Channel จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ